สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะในรายการ droidsans Weekly
พบกับดอยใจกิมนะครับผมแล้วก็ดอยใจเก่ง
เก่งค่ะ
คะแนน
ตายแล้วไม่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกให้เราโพสต์ไงเราก็พยายามโพสต์เต็มที่เลยผ่านไปแล้ว 50 แอค
นี่เราก็ต้องโพสต์
อะไรอะคะพี่ทำอะไร พี่จะเป็นม้าเหรอคะ
มือ หมดมุกไปต่อไม่เป็น
เข้าช่วงแรกของเราดีกว่าค่ะ กับช่วง Droid Serve นะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยมีข่าวอัปเดตเยอะแยะมากมายฟ้าร้องเหรอ
ดอยชอบ
ไม่ใช่ใช่ไหม ช่วงแรกของเราอาข่าวแรกกันเลย
อืม
มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า 99.7% ของคนที่ใช้ Android สามารถโดนล้วงข้อมูลได้ไม่ปลอด่ภัยมันอันตรายมาก
ใช
โอ้ my god พี่กิมคะมันคืออะไร
เอาอีกแล้วนะครับผมต้องบอกว่างานนี้เนี่ยประจำ
มาม่า
AI ตอนนี้นี่คือมีแต่คนบอกว่า
มาม่า
Android มันห่วยมันเปราะบางมันอ่อนไม่ได้เรื่องโดนเจาะง่ายมีคนพยายามจะโจมตีที่
ห่วยอ่ะมันอ่อนน่ะ
Android อีกแล้วบอกว่า
เรื่องเดิมอ่อน
เรื่อง
ทำไมมันแบบ
อ่อน เปราะ
นึกออกปะไม่ปลอดภัยเลยอะกับชีวิตและทรัพย์สินของเรา เราควรจะใช้มือถือเครื่องนี้เหรอคะพี่กิม อันนี้ทางความคิดเห็นของดอยเจกิมเป็นไงบ้างคะ
คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่าตื่นตระหนกกันไปเองนะครับเนื้อหาสาระของมันก่อนว่าเป็น
อ๋อมีสาระด้วยเหรอคะรายการเราเนี่ย
แน่นอนเดี๋ยว
โอ้ตายแล้วตกใจ
มันเป็น research มันก็ไม่ใช่เรื่องตอแหลหรอกที่บอกว่ามันอันตรายโอเค 99.7% มันก็จริงอยู่แต่เดี๋ยวก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันอันตรายมากแล้วคือแบบว่าทุกคนจะต้องโดนหมดขนาดนั้น
อืม แรงเหรอ ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนณปัจจุบันนี้เนี่ยผ่านไปเวลาแค่ประมาณวันถึง2วันเนี่ย
อืม
Google ออก patch ทุกอย่างเรียบร้อยจบ
ใช่แล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเปลืองเวลาเรา คือเราไม่ต้องไปอัปเดตอะไร
ใช่
คือ Google เขาอัปเดตตัวเขาเอง
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือขอเป็นดราม่ามีดราม่าเล็กน้อยคือ
อืม
มีสาวกที่เขาทราบเรื่องนี้เสร็จปั๊บ
ค่ะ
รู้ไหมเขาทำไงโหรีบเอาแบบไปซีล็อกแปะไว้หมดเลยนะ Android on Android on 97% โดนแฮ็กได้
เขาแปะไว้ที่ไหนคะ แปะผนังบ้านตัวเองเงี้ยเหรอโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือแปะอยู่ในบริษัทเลย คือเขาเป็น IT ของบริษัทไง
เผยแพร่บริษัทให้ทุกคนได้รู้
ใช่คือเผยแพร่หรือว่า Android on คือทางนั้นที่ความจริงแล้วคือถ้าคุณอ่านนิดนึงคือคุณอ่านแล้วคุณเข้าใจกับมันนิดนึงเนี่ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ย
เพื่อ ไม่เห็นเกี่ยวเลยอะ
มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นแล้วคือใครก็ตามที่มันเล่นอยู่บน Open Network เนี่ยมันก็โดนได้ทั้งนั้น
แล้วคือสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะเห็นแค่ Contact กับ Calendar ก็คือคุณนัดใครไว้ที่ไหน
ถ้าจะกลัวเรื่องการแฮ็กจริงๆเลยนะกลัวอย่างสมมติว่าตั้งโทรศัพท์ไว้อย่างนี้นะแล้วก็อยู่ดีแฟนก็เดินมาเธอเอาโทรศัพท์มานี่
อันนั้นเนี่ยเห็นผลทางรูปธรรมทันที
ไม่ต้องแฮ็กนะฮะอย่างนั้นโดนแฮ็กเหมือนกันโดนแฮ็กทางร่างกาย
อันนั้นต้องให้ด้วยไง ไม่ให้ไม่ได้ไง ไม่ให้เดี๋ยวมีพิรุธโดนสองต่อ
สองเด้งเพราะฉะนั้นปกติดอยเจเก่งทำไงครับ
อืม ฮะ ไม่ทำ เป็นคนไม่ยุ่งกับของคนอื่น
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรแล้วแหละอย่าคิดมากแต่ถ้าเกิดอยากได้ชัวร์ๆปลอดภัยจริงๆ
อืม
ก็ไม่ต้องไปเล่นเน็ตนอกบ้าน
ถูก
ง่ายที่สุดอันนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าไม่มีความเสี่ยงไง
ใช่หรืออีกอย่างอีกในนึงอ่ะก็คือว่าเล่นผ่านพวกเครือข่ายมือถือจริงๆก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเหมือนกันถือว่าพวกข้อมูลเหล่านั้นอ่ะมันโดนที่จะ encrypt มาแล้วทุกอย่างด้วย
ใช่แล้วค่ะก็ดูแล้วกันเนอะเลือกเอานะคะ
อืม จ้ะ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเก่งประสบปัญหาตลอดคืออายุไม่ถึงที่จะมีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถชำระค่าเกมได้อยากซื้อเกมจากค่ายบางค่ายเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้เลยพี่กิมคะตอนนี้ทำยังไงดีอะคะ
คืออายุเนี่ยคือมันไม่ถึงหรือว่ามันเกินไปเยอะแล้วเขาจนเขาไม่สมัคร
มันไม่ถึงเขาเลยไม่ให้สมัคร หนูเรียกพี่ว่าพี่ถ้าหนูอายุเกินพี่ก็พิจารณาตัวเองละกันนะคะพี่กิม
ไปต่อไม่เป็นโอเคไปเข้าข่าวเลยดีกว่า
สรุปคือที่จะมาบอกเนี่ยตอนนี้มีข่าวดีออกมาแล้วสำหรับใครที่อายุไม่ถึงแบบเก่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางค่ายของ
ใช่
EA แล้วก็ Gameloft เปิดให้ชำระเงินผ่านทางบิลเป็นบิลบัตรเครดิตได้
บิลบัตรเครดิตอะไรเรา
เอ้ยบิลบัตรโทรศัพท์บิลโอ้ยตายแล้วมึนเอาใหม่
ไม่ต้องบอกว่ามันเปิดให้จำหน่ายเปิดให้จำหน่ายเปิดให้ชำระผ่าน Carrier Billing ได้แล้วก็คือว่าคุณสามารถที่จะกดซื้อเสร็จปั๊บก็ไปรวมอยู่ในบิลค่าโทรศัพท์ของเราไปเลย
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว เลิศ
ใช่ไหมจากก่อนหน้านี้เนี่ยต้องแบบว่าเฮ้ยไม่มีบัตรเครดิตก็ต้องแบบว่าต้องไปขอพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ให้อยู่แล้วโอ้โหเด็กคนนี้จะเอาไปซื้อเอาบัตรเครดิตฉันไปซื้อเกมใครจะไปยอมให้ใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องจัดการเป็นไงกดเองเลย
ไม่มีรหัส แต่ปัญหาหนึ่งปัญหาที่ตามมาคือ มันก็เป็นเงินเราสิคะพี่แทนที่จะไปใช้ทริคของเงินพ่อเงินแม่แล้วมาเสียค่าซื้อเกม
ถามปกติใครออกตังค่าโทรศัพท์ให้
ฮะ พ่อ
หนักกว่าเดิมอีก
<laughs> คือแค่นั้นแหละค่ะป๋า
มันก็เป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะครับผมว่า Gameloft ทั้ง Gameloft แล้วก็
ค่ะ
EA เนี่ยเปิดให้ทั้งซื้อเกมผ่านในส่วนของCarrier Billing ได้แล้ว หรือว่าจะซื้อเกมผ่านหน้าเว็บได้แล้วด้วยลองเข้าไปโหลดดูแล้วลองเล่นดู
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ย นี่เหลือเกม
เฮ้ย
50 บาท
มันเลิศ
ให้มันเลิศจริงๆ คืออย่างที่เกิดที่โหลดมาอย่างเงี้ยอย่างมีเป็นเกม
ค่ะ
Odyssey อะไรสักอย่าง คือกราฟิกแบบต้องโหลดเกมเพิ่มประมาณกิกหนึ่งอะกิกหนึ่ง
อืม อืม
หรือว่าเกมเป็นเกมภาษาอันหนึ่งเนี้ยก็ต้องโหลดทีก็เกือบกิกเหมือนกันคือแบบว่ารู้เลยว่าเขาใช้เวลาทำนานมาก
อืม โอ้นี่มีกิ๊กสองคนแล้วเหรอคะตอนนี้
จริงๆมีเป็น10อะครับ
โอ้แรง
ในเมื่อมันเขาทำมาให้ถูกขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ช่วยๆกันซื้อด้วย
ใช่
เนื่องจากว่าที่มันออกมาราคาถูกกว่านี้ได้ขนาดนี้แล้วก็ถูกกว่า
ค่ะ
iOS อีกต่างหากเนี่ย
เออ
เนื่องจากว่าก็คือมีบริษัทเขาไปดีลมาให้ว่าเฮ้ยสำหรับประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ขอราคาถูกหน่อย คือเลือกขายราคาที่มันแพงๆเนี่ยคนเราก็ไม่สามารถที่จะขายได้เหมือนกัน
ขายไม่ออก แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเรา ละเมิดลิขสิทธิ์เขาเยอะเกินไป
เอาอีกไม่เลิก
เอาอีกนะคะเขาก็จะบอกว่า
ก็ไม่แน่เขาอาจจะบอกว่าก็เบื่อๆแล้วกับประเทศนี้เหมือนกัน
<laughs> ตายแล้วอ่ะ ไม่ต้องไทยละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ช่วยๆกัน
แล้ว
50 บาทเอง ข้าวประมาณจานเดียวแล้วเกมเนี่ยเราเล่นทีมหลายวันเป็นอาทิตย์นะกว่าจะ
เออ อีกข่าวหนึ่งนะคะถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันเป็นวิวัฒนาการของทาง Android ของเราเนอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอุปกรณ์หลายอย่างนะคะ ที่เป็น gadget ดีๆ ออกมาสนับสนุน support การทำงานของ Android ด้วย
ใช่แล้วก็เกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้เห็นของ iOS เนี้ยจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กเต็มไปหมด
เห็น gadget เยอะมาก
ก็จะเยอะมากเพราะของเขาทำง่ายไงทุกอย่างมันแบบเครื่องแบบเดียวกันหมดอ่ะ
มันเหมือนกัน
จะเอาของอุปกรณ์มา support อะไรทุกอย่างมันก็ทำได้
ใช่ แต่ของ Android มันมีความหลากหลายไง
มันหาคือของ Android เนี่ยคือหายากมากเอาเป็นแค่พวกคีย์บอร์ดก็ยังหาเจอยากเลย
ใช่แล้ว แต่ล่าสุดอย่างเห็นข่าวล่าสุดที่เป็นนาฬิกาของทาง
อืม
Fossil ใช่ไหมคะ
ใช่ที่แบบว่ารู้จักใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าจะทำมาผ่านบลูทูธ
รู้จัก Fossil อยู่แล้วใช่ไหม
ฟอสซิลรู้จักที่เป็นกระดูกไดโนเสาร์ใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องเป็นนักธรณีวิทยาไปขุดขุดขุดมาไง
สุดยอดฉลาด
ใช่ไหมบ้านเราฉลาดผิดเหรอ
ฟอสซิลมันเป็นยี่ห้อนาฬิกาคุณยี่ห้อนาฬิกาเป็นยี่ห้อนาฬิกาดังๆอันนึง
เหรอ อ๋อ
คือเป็นตลาดนาฬิกาแฟชั่นหลายคนจะรู้จักก็แบบว่าเออเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเงี้ยจะชอบใช้เก่งอาจจะแบบจะเบื่อๆหน่อย
อืม ค่ะ อ๋อยุคพี่กินไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้ว เข้าสู่วัยแก่
พี่เราใช้ประจำใครเคยเห็นตัว Live View จากทาง Sony Ericsson
อืมอืม
ที่มันจะสามารถ sync ข้อมูลจากมือถือเราขึ้นมาเป็นนาฬิกาได้
ค่ะ
วันนี้ Fossil เขาทำประมาณอย่างนั้นออกมาแล้วเช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว แล้วก็รองรับ Android
ก็คือแทนที่ว่าเราจะต้องมานั่งควักเอามือถือของเราเนี่ยขึ้นมาอ่านข่าวตลอดเวลา
ใช่ คือมันไม่สะดวก คืออย่างเก่งเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย กระเป๋าเก่งจะรกมาก แล้วกระเป๋าใบใหญ่มากนึกออกปะ
รกมาก
มากจริง เคยหากุญแจบ้านตัวเองไม่เจออะอยู่ในกระเป๋านั่นแหละเออต้องคุยคุยคุยแล้วคิดดู
คุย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 
มือถืออยู่ในกระเป๋าแล้ว notification มันชอบเด้งตลอด
อืม
เอะอะเด้งเอะอะเด้ง อันนี้คือเขาจะ feed SMS notification ต่างๆ ให้เรา
อืมใช่ก็คือมาอยู่บนนี่เลยบน
เออ ดีอ่ะ
นาฬิกา
จะได้ไม่ต้องแบบโอ้โหนั่งคนนั่งหา เห็นเลย
ใช่ก็คือจะมีเป็นพวกทั้ง notification บอกเวลาบอกอุณหภูมิทุกอย่าง
แต่ว่านอกจากฟอสซิลที่จะทำนาฬิกาออกมาให้เราแล้วนะคะ ก็ยังมี
อ่า
Logitech ด้วย
ใช่เป็นค่ายผลิตอุปกรณ์ accessory ของคอมพิวเตอร์อีกรายหนึ่งรายใหญ่ๆเลยเขาลงมาร่วมกระโดดมาแจมมาเช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว
โอ้โหพื้นสั่น Logitech เขาออกมาประกาศแล้วมีทั้งอุปกรณ์เป็นเมาส์สำหรับ Android โดยเฉพาะ ก
ใช็
อย่างของ Honeycomb เนี่ยคือเขาก็จะมีในส่วนทำรับ
่ อืม
support เมาส์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะมีทั้งในส่วนของ docking
dock ต่อ คีย์บอร์ดต่อมาอืม
เป็นคีย์บอร์ดต่อ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายก็จะเป็น speaker ก็คือเป็นลำโพงต่อออกมาเป็นบลูทูธ3 ตัวของ Logitech และคือคาดว่าเร็วๆนี้เนี่ย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ว่า
น่าจะมีออกมาอีกเพียบเลยก็คือหลังจากที่มันเริ่มเป็น
อืม
standard มากขึ้น
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะมีคนทำ accessory เหล่านี้เนี่ยมา support ในส่วนของ Android มากขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะ
พูดถึงเรื่องแฟนเพจของ droidsans ของเรานั่นเอง
ตราน
ตอนนี้คนกดไลค์เยอะมาก กดไลค์ไป 9,000
เกือบเกือบจะ9,000แล้ว น่าจะ9,000แล้วด้วยมั้ง
แต่เรายังไม่ยินดี เราอยากได้มากกว่านี้อีก เราเป็นคนโลภมากนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ากดไลค์ 999 คนเมื่อไหร่
อย่าเพิ่งยังมีอีกขออีกอย่างหนึ่ง
ต้องพ่วงเหรอ
ต้องมีขอพ่วงด้วย
เอาพ่วงอะไรอ่ะ
ถ้าใครได้ดูในหน้าเว็บของเราเนี่ยก็จะมี UIP Unique IP เนี่ยเข้ามา visit เพจ droidsans ตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้ก็คือ6ล้านกว่าๆจะ7ล้านแล้ว
ค่ะ ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ตะกี้นี้เท่าไหร่นะตะกี้ขอเท่าไหร่
99999 เกินหรือเปล่า
เกิน
9999
อ่ะของ droidsans UIP เนี่ยเขาขอ 7777777 ขอ UIP ทั้งหมด 7,777,777 ครั้ง
และอันนี้ก็คือต้องควบคู่กันไปนะคะ
ขอ 2อันเลยนะขอ2อัน
อันนี้ 7,777,777 ถ้าเกิดเป็น Facebook Fanpage ขอ 9,999 ถ้าเกิดถึงหรือว่าเลยเมื่อไหร่เราจะมี
droidsans Meeting
ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าครบเมื่อไหร่เราจะประกาศ meeting แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนเดี๋ยวเราเจอกันแน่ๆคือต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ meeting กันมานานแล้วนี่ก็จะครบปีอยู่แล้ว
อุ้ยเราไม่เคยเลยอ่ะฮัลโหล
ยัง
อ๋อยัง นะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันสำหรับช่วงนี้ค่ะก็คือทั้งหมดในช่วงของโดยเซอร์
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้เข้าสู่ช่วงของ
พี่รับสื่อสาร
พี่รับสื่อสา รนึกถึง Angry Bird เลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ชอบเดี๋ยวนี้หายใจเข้าออกเป็น Angry Bird
ทำไมอันนี้อัปเดตใหม่ได้ไปจัดการหรือยังเรียบร้อยหรือยังมีอัปเดตใหม่แล้วเป็น
เรียบร้อย
VO ภาคอะไรนะวอลเลย์บีชหรืออะไร
วอลเลย์บีชเรียบร้อยนะคะเล่นน็อกไปแล้วอีนี้หนึ่งเซตหนึ่ง
โอ้ขยันมากว่างมาก
ขยันมากว่างมากนะคะถามว่า3ดาวได้ไหมก็ไม่ค่อยได้สำหรับวันนี้พี่รับสื่อสารของเรานะคะเราจะมาตอบแต่ไม่ได้ตอบมาทุกทีนะกรณีที่หลายๆคนถามมาซึ่งเราตอบกันไปแล้วหลายครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรบกวนเนาะให้ตามลิงก์ด้านล่างของเรานะคะ
ใช่เพราะบางครั้งเนี่ยคือเรื่องที่ถามมาเนี่ยเราก็เคยตอบไปแล้วหลายครั้งมากๆซึ่งโอเคจริงๆเราก็ยินดีที่จะตอบอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่า
ไปดูในฟอรัม ใช่
พอมันเยอะมากๆเข้ามากๆเข้าเนี่ย ก็ไปขุดเอาพวกนั้นอะมาใช้อีกสักรอบนึงใช้เป็นประโยชน์
คือจะบอกว่ามอดเราเหนื่อยแล้วนะคะมอดเราพูดจนปากเนี่ยตอนนี้ปากกับหูอยู่ติดกันมากนะคะสังเกต ชอบมาถามนะคะว่า
ว่า
ราคาของ Android ตัวจิ๋วที่ราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง
อะไรยังไงน่าสนใจบ้าง
ที่มันแบบซูทรงซูซีกะ
จะมาถามมันเหลือเกิน Galaxy GO จะซื้อเอาเป็น
ดีไหมงบ มีต่ำกว่าหมื่นมีงบเท่านี้
Optimus One
ไปดูได้นะคะตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะพี่ไดเจออเตอร์พาสนะคะเขาได้บอกว่าโพสต์เรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าพี่พัด ใช่ครับผมก็คือโพสต์วิเคราะห์อย่างละเอียดไว้ให้เลย
ใช่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัดสินใจตามนั้นได้เลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาคอยถามรอคำตอบคือกลายเป็นว่าเดี๋ยวรอแล้วนานๆก็หงุดหงิดอีก
ใช่แล้ว นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยจริงๆลองไป search ในฟอรัมก่อนในฟอรัมส่วนมากมันน่าจะมีครบทุกเรื่องแล้วแหละ
ใช่
นะคะ
หรือว่าจะ search หาอะไรที่ต้องการเสร็จปั๊บแล้วก็ใส่ keyword คำว่า droidsans ไปด้วยอย่างนี้เนี่ย
ก็จะเจอ
ในแถบของ Google มันก็จะขึ้นมาให้เลยใช่
ในฟอรัม นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่โอ้เราตอบกันมา800ล้าน9ล้าน10ครั้งแล้วนะคะเรื่องการรูท
นั่นก็คือ เนยเป็นเกย์หรือเปล่าเหรอ
เป็นบ้า
ไม่เป็นไม่เป็นเขามีเพื่อนสนิทอยู่เขามีเพื่อนสนิทอยู่
แล้วเรื่องการรูทล่ะ
เพื่อนสนิทอยู่ข้างล่าง
ตายแล้วอ่ะ ก็พี่พัดก็ไม่บอกอ่ะจำเป็นไหมที่เราต้อง root Android ของเรา
ก็นั่นน่ะสิคือจริงๆยิ่งณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาด
ค่ะ
market ของเราเนี่ยมันซื้อแอปได้แล้ว
ใช่อย่างที่เรารายงานไปเมื่อกี้เกม Lost EA ก็ซื้อได้หมดแล้ว
มันแทบจะไม่เหลือเหตุผลในการที่จะต้องมานั่ง root เครื่องเลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมันยังมีอีกเล็กๆน้อยๆที่มันยังต้อง root ซึ่งก็เคยตอบกันไปหลายครั้งแล้วว่า
ค่ะ อืม
root คืออะไรทำไปเพื่ออะไรอย่างไรมีบอกหมดแล้วอยู่ตามลิงก์เช่นเดิม
ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ
ใช่แล้วก็คนที่เขียนอันนี้ก็แน่นอนเจ้าเดิมก็คือพี่ออกโตพัทนั่นเองนะครับผม
พี่ประตูนะคะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องที่โยงกันมานะคะกับข่าวเรื่องความไม่ปลอดภัยของทาง Google แล้วก็ Android ที่บอกว่าเอ้ยโดนเจาะไป
ใช่
99.7% อันนี้เนี่ย คือหลายๆคนยังอ่านไม่ดีไงอ่านรอบแรกเสร็จปุ๊บโอ๊ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยเอาตกใจนั่นนี่นู่นวิ่งไปบอกเพื่อนบอกพ่อบอกแม่บอกกันไปทั้งครอบครัวแล้วจริงๆไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรก็คืออันนี้ก็ไปอ่านวิเคราะห์ที่เคยเขียนเอาไว้ให้แล้วอยู่ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะหลายๆคนชอบมาถามว่าเอ้ยแอปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันแพงอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากซื้ออยากจะแบบผิดกฎหมายบ้างอะไรบ้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะยืดอกซื้อแอปได้แล้วเพราะว่าตอนนี้แอปเราถูกลงมากแล้ว
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่ามันในกระทู้เนี้ยที่เราเอามาแนะนำตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีวิธีการซื้อแอปให้ด้วย ว่าคุณจะ
Everything Jingle Bell
ไปผูกแอปอะไรยังไงอะไรมันอย่างนี้ก็คือเข้าไปดูตามลิงก์นี้ได้เลยพี่อัพ
ค่ะ ใช่แล้ว
คนที่เขียนตรงนี้เนี่ยก็เช่นเดิมพี่พัฒน์เขียนเอาไว้เช่นเดียวกันยืดอกซื้อแอป
พี่กิมเคยทำอะไรบ้างไหมคะ
ก็ ทำหน้าตาดี
มาทำท่าประหลาดๆอยู่อย่างเงี้ยนะ
ก็ทำหน้าตาดีไปวันๆ
ต่อกันที่อีกหนึ่งหัวข้อกันดีกว่านะคะสำหรับการแก้
มีเรื่องอะไรอีก
fragmentation ของทาง Google
อ่ะฮะ ตรงนี้เนี่ยว่าใครต้องการที่แบบมีคำถามเข้ามาว่าเฮ้ย
ค่ะ
fragmentation ของ Google มันคืออะไรมันปัญหามันเกิดได้อย่างไร แล้วมีการแก้ไขปัญหาอะไรก็อ่านตามนี้ก็คือมีการสรุปเอาไว้ให้แล้วล่ะเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะลองไปดูกันได้นะคะจะได้ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป
ใช่แล้ว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของการเปิดประตูสู่ Amazon App Store กันบ้าง
ใช่ก็นอกเหนือจากใน Android Market แล้วเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
Market ของ Android มันก็จะมีอีกอันนึงอีกหนึ่งตลาดที่ทำมาจากโดยทาง
Amazon
Amazon
yeah
ซึ่งณวันนี้เนี่ยก็คือเขาก็มีการ เรียกว่า ให้โหลดฟรีอยู่เอาเป็นแอปที่เสียตังค์มาทำให้
ใช่ใช่ใช่ มี free app of the day
โหลดฟรีใช่ตลอดทุกวัน ก็คือทำให้เราก็จะได้อานิสงส์ได้ของฟรีมาใช้ตลอดทุกวันเลยล่ะ
ใช่แล้ว
ก็นั่นแหละครับผมก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นคำถามที่มักจะถามเข้ามาบ่อยๆแล้วก็จะมีการตอบกันไปเยอะบ่อยครั้งมากๆแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยังไงลองไปติดตามอ่านตามลิงก์ที่เราให้เอาไว้ตรงนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนมือใหม่มือเก่าบ้างอันนี้เนี่ยมีให้หมดเลยสำหรับช่วงนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ กับช่วงพิราบสื่อสารค่ะ